มาต่อกันที่เรื่องราวนะคะของคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่ามาแรงเอามากๆนะตอนนี้นะคะสำหรับเรื่องราวค่ะของหนุ่มซันวงศธรนะคะกับสาวแพรวพราวแสงทองค่ะนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังของเราคนนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอาแฟนๆนะคะถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่หนุ่มซันวงศธรนั่นเองนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะคู่กับสาวแพรวพราวแสงทองของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีข้อความที่โพสต์เอาไว้ด้วยนะคะบอกว่ามีความสุขกับตัวเองก็พอแล้วใครไม่เข้าใจเราเนี่ยช่างเขาแค่เรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นใครเราเข้าใจกันเป้าหมายเราคือทำอะไรกันต่อแค่นั้นก็พอพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังได้มีการแท็กนะคะไปที่ทางด้านของ Facebook ของสาวแพรวพราวแสงทองกันอีกด้วยซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอีกแล้วล่ะค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าโอเคครับมองบวกดราม่าคือแรงผลักดันเราอย่างหนึ่งว่ากูเนี่ยจะทำให้มึงเห็นความสำเร็จของกูให้ได้คิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นพระเอกนางเอกเนี่ยเก่งอยู่แล้วครับเชื่อว่าจะผ่านทุกอุปสรรคขวากหนามไปได้แบบสบายๆสู้ๆนะ SP หลังพวกคุณ19มีพวกเราเสมอนะคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งชาวเน็ตท่านอื่นๆนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะคะได้บอกค่ะว่าจะให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าใจในจุดที่เรายืนเนี่ยคงยากเอาที่ตัวเรานี่ล่ะมีความสุขปะล่ะถ้าสุขเนี่ยก็ไปให้สุดแค่นั้นนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังได้มีชาวเน็ตนะคะมีการคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันบอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำลายพวกเธอได้อีกแล้วความสุขอยู่ตรงหน้าจงโอบกอดไว้อย่าได้กลัวมีคนนับแสนนับล้านชอบและเอาใจช่วยรักนะครับรักนะคะ SP ไปต่อไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะเราสองคนเข้าใจกันคนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยคนรอบข้าง FC สนับสนุนแค่นี้เนี่ยก็สุขพอแล้วค่ะเดินต่อทั้งงานและธุรกิจค่ะบางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่าถูกต้องที่สุดใครไม่รักไม่ชอบเนี่ยปล่อยเขาไปมันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราเนี่ยทำงานมีความสุขคนที่รักพวกคุณก็เยอะแยะมากมาย no สน no care ฮักแพงเด้อจ้ารักบอสแพลวบอสซันและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเอา FC แฟนคลับนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรมาหนักหนาสาหัสแค่ไหนค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังคอยให้กำลังใจกันนะคะรวมไปถึงเหล่า FC แฟนคลับของทั้งคู่อีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมที่ไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเจอดราม่าอะไรนะคะก็ยังคอยยืนอยู่เคียงข้างพร้อมกับให้กำลังใจกันไม่ห่างเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะและสาวแพรวพราวแสงทองนะคะกับหนุ่มซันวงศธรของเราค่ะคุณผู้ชมจะมีโมเมนต์อะไรนะคะมาฝากให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูได้ชมกันอีกไหมงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ